สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกันในช่วงเช้าของมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะครับอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงอากาศเย็นอากาศหนาวอยู่นะครับแต่ยอดภูเนี่ยมีอากาศหนาวนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับเหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงมื้อนี้ช่วงตลอดสัปดาห์นี้นะครับจะได้ก็ตามนะครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นที่เห็นอยู่นี่นะครับความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งนะครับยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาอยู่นะครับขอไปครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับหลายพื้นที่ยังคงมีอากาศเย็นนะครับและก็มีอากาศหนาวนะครับโดยเฉพาะยอดภูเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องประชาชนต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับมาเบิ่งภาพดาวเทียมนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ปลอดฝนนะครับความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่มีลักษณะอากาศแห้งนะครับฝนบ่ตกนะครับปกคลุมอีสานตอนบนของเฮาอยู่นะครับภาพเรดาร์บ่ว่าจะเป็นเรดาร์ขอนแก่นหรือว่าเรดาร์สกลนครก็ยังบ่มีกลุ่มฝนปรากฏนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับฟ้าค่อนข้างที่สิโล่งนะครับจะในก็ตามในภาพรวมมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮายังคงมีอากาศเย็นนะครับกับมีลมแห้งนะครับและกับบางพื้นที่อาจจะมีอากาศหนาวได้นะครับโดยเฉพาะยอดภูมีอากาศหนาวนะครับสำหรับพื้นราบทั่วไปนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 16-20 องศาเซลเซียสนะครับยอดภูอยู่ที่ประมาณ 11-14 องศาเซลเซียสถือว่าเป็นอากาศที่เย็นและก็หนาวนะครับกำลังสบายนะครับบ่ถือว่ารุนแรงนะครับในก็ตามอุณหภูมิมื้อนี้ยังคงกระจายโตไม่ได้แตกต่างกันหลายนะครับต่างกัน 1-2 องศาตลอดทั่วทั้งภาคอีสานตอนบนของเฮาเลยนะครับสำหรับตลอด 7 มื้อนะครับต่อจากนี้ไปนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับช่วงวันที่ 26 27 28 นี่อุณหภูมิจะยังคงทรงๆตัวอยู่นะครับหลังจากนั้นครับ29 30 จะมีการขยับขึ้นของอุณหภูมิเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 1 ที่ 2 อุณหภูมิจะเริ่มค่อยๆลดลงมาอีกนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ 2 ต่อวันที่ 3 นะครับจะเป็นช่วงที่อุณหภูมิกลับมาลดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับจะในก็ต้องคอยติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจังใดก็ตามนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอาจจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับฟืนไฟก็ต้องระมัดระวังนะครับก่อไฟผิงแล้วต้องดับต้องมอดให้ดีนะครับอาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะครับเพราะว่าลมที่แห้งนะครับพยากรณ์อากาศเช้านี้มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในช่วงบ่ายสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน